มาดูปลูกผักปลูกมะละกอใส่เข่งกันครับ อันนี้คือมะเขือเทศนะครับ ไปใส่ส้มตำครับกำลังงามครับ เศษผลไม้เศษอาหารเราก็เททิ้งทำเป็นปุ๋ยครับ อันนี้ก็จะเป็น มะละกอพันธุ์เตี้ยครับ เป็นพันธุ์แก้วกลางดงลูกเตี้ยติดดินว่างั้นครับ เดี๋ยวมาดูครับ ดูรากดูโคน เห็นไหมครับเนี่ย พันธุ์นี้เขาจะเป็นกิ่งโดยออกกิ่งโดยเฉพาะนะครับสี่ห้ากิ่งเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมา ทำออกแล้วนะครับ เลือกที่กิ่งนี่ดูครับกิ่งแขนงเยอะครับ เด็ดออกครับเหลือไว้สัก กิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดครับ สักสองกิ่งพอนะครับ นี่ครับ จะได้ไปเลี้ยงลำต้นครับสารอาหารจะไปเลี้ยงลำต้นครับแขนงแขนงตามนั้นก็ออกครับ นี่ปลูกได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูต่อไปครับจะออกลูกดกเตี้ยติดดินเหมือนเขาว่าหรือเปล่า อันนี้มะเขือเทศกำลังงามครับ โอเคครับ